ขนมสาคูไส้กล้วยมะพร้าวอ่อนนมสดสักถ้วยไหมคะ เย็นๆอร่อยค่ะ กินแล้วสดชื่นนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนใครชอบทานขนมหวานทานเล่นก็มาค่ะ ที่เราจะทำวันนี้ก็จะมีกล้วยนะคะ เม็ดสาคูนะคะ ต่อไปก็มาตัดหัวตัดท้ายกล้วยนะคะ ตัดเสร็จแล้วก็ไปต้มกันนะคะ ต้มประมาณ ยี่สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีนะคะ ให้กล้วยเราจนสุกค่ะ แล้วก็มาแช่เม็ดสาคูนะคะ เม็ดสาคู ห้าสิบ กรัมนะคะ ใส่น้ำลงไป เจ็ดสิบ กรัมนะคะ สีก็ใส่สีตามชอบนะคะ กล้วยเราก็สุกแล้วค่ะ ต่อไปก็เอาขึ้นนะคะให้เย็นโตนะคะ เย็นโตแล้วก็มาปอกกันค่ะ เราจะมาหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ กล้วยเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ จะหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กลูกเต๋าใหญ่ก็เอาที่เราชอบนะคะ ของติ๋มก็จะหั่นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ต่อไปก็มาห่อสาคูกันค่ะ เม็ดสาคูนุ่มมากเลยนะคะ ต่อไปก็เป็นสีเขียวใบเตยค่ะ เสร็จแล้วก็ไปต้มกันนะคะ น้ำร้อนค่อยใส่นะคะ ถ้าน้ำไม่ร้อนเดี๋ยวใส่มันจะแตกนะคะ เวลามันสุกมันจะไม่ลอยขึ้นมานะคะ เพราะว่าข้างในมันมีกล้วยนะคะ มันมีน้ำหนักนะคะ ประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ ต่อไปก็ไปล้างน้ำเย็นนะคะ เม็ดสาคูเราสุกแล้วค่ะ ต่อไปก็ไปทำนมสดนะคะ ใส่นมรสจืดลงไปค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดงค่ะ นมข้นหวานนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ ความหวานนี้จะใส่ตามชอบก็ได้นะคะ น้ำตาลละลายดีแล้วก็ใส่มะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ ติ๋มใส่ไปหนึ่งลูกนะคะ จะใส่ตามชอบก็ได้ค่ะ กล้วยหั่นเตานะคะ ใส่ตามชอบค่ะ แล้วก็ใส่บัวลอยเราลงไปเลยค่ะ ติ๋มไม่ได้ต้มให้มันเดือดนะคะ แค่มันร้อนก็พอนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเราเอาไปต้มให้สุกแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ต่อไปก็มาเทใส่ถ้วยนะคะ ติ๋มก็จะมาตักใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นนะคะ เวลาอากาศร้อนๆก็เอาออกมากินนะคะ กินแล้วสดชื่นอร่อยนะคะ เหนียวนุ่มนะคะ ส่วนบัวลอยเรานะคะ ข้างในก็จะมีกล้วยด้วยนะคะ เอาไปทำกินได้ทำขายได้นะคะ เอาไปทำเป็นอาหารมื้อเช้าก็ได้นะคะ กินแล้วอิ่มท้องค่ะ แล้วก็อร่อยนะคะ บัวลอยเราจะเหนียวนุ่มมากเลยนะคะ หอมนมค่ะ ต่อไปก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็พักให้เย็นตัวแล้วก็เข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ วันนี้ติ๋มลาเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ ใครยังไม่ติดตามก็ติดตามเรา